แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถสกูตเตอร์ Scomadi ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง Focus on Bike เป็นภาษาไทยความยาวไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตัวอักษรพร้อมแบ่งเป็นหัวข้อเพื่อความชัดเจน แนะนำ Scomadi ที แอล หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า Scomadi ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาพร้อมการอัปเกรดใหม่ของรถสกูตเตอร์สไตล์คลาสสิกจากแบรนด์อังกฤษที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ด้วยดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความวินเทจแบบอิตาเลียน แต่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ทั้งดูดีและขี่สบายในเมือง ดีไซน์ภายนอก ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเส้นสายความโค้งมนของยุคเรโทรไว้อย่างลงตัว ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เสริมความโดดเด่นบังโคลนหน้า และบอดี้ทำจากวัสดุที่มีความแข็งแรงแต่เบา เพิ่มความคล่องตัวล้ออัลลอยขนาด สิบสอง นิ้วสีสันของตัวรถมีให้เลือกทั้งโทนคลาสสิกและสีพิเศษแบบเมทัลลิก เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถได้อย่างชัดเจน ภายในและความสะดวกสบาย แม้จะดูคลาสสิกจากภายนอกแต่ภายในมีการปรับปรุงใหม่เพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้น มาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกแสดงผลชัดเจน เบาะนั่งคู่แบบยาวให้ความสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พื้นที่เก็บของใต้เบาะเพียงพอสำหรับหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องยนต์และสมรรถนะ Scomadi ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าจุดห้า แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ขับขี่ง่ายตอบสนองดีในการใช้งานในเมืองระบบกันสะเทือนหน้าเป็นเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบคู่ปรับระดับได้ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนหลากหลายสภาพ ระบบความปลอดภัย ระบบเบรกของ ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ซี บี เอส Combined Braking System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างเหมาะสม เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉิน จุดเด่นที่น่าสนใจ สิ่งที่ทำให้ Scomadi ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไป คือการผสมผสานระหว่างรูปลักษณ์วินเทจและเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว ตัวรถมีน้ำหนักเบาขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและยังมีเอกลักษณ์ที่สะดุดตาไม่เหมือนใคร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง และต้องการรถที่มีสไตล์เฉพาะตัว ราคาและการจัดจำหน่าย ในประเทศไทย Scomadi ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ แปดหมื่นสี่พัน บาทขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์เสริม โดยมีวางจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่าย Scomadi อย่างเป็นทางการทั่วประเทศพร้อมการรับประกันมาตรฐานจากโรงงาน สรุป Scomadi ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ที่หลงใหลในดีไซน์คลาสสิกแต่ไม่อยากละทิ้งความทันสมัย ขี่ง่ายดูดีมีเอกลักษณ์และราคาจับต้องได้ใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมความเท่ไม่ซ้ำใคร ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้คือคำตอบที่น่าสนใจมาก หากต้องการเวอร์ชั่นย่อหรือขยายเพิ่มเติม หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษก็แจ้งได้เลย